โอ้โหดูฮะนี่ฝักแก่แล้วนี่ฮะ นี่ ข้างในมีเมล็ดด้วย เดี๋ยวดูซิว่าเมล็ดเขาเป็นยังไง นี่ฮะ เมล็ดเขาเป็นแบบนี้ นี่คือเมล็ดของ ชุมเห็ดเทศ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กเดินออกกำลังกายแล้วก็มาเจอ ฝักของชุมเห็ดเทศเริ่มแก่แล้วนะ ก็เลย ลองค้นคว้าดูก็พบว่า ฝักแก่ของเขาเนี่ยมีเมล็ดที่สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ นี่ฮะ ฟังเสียง มีเมล็ดอยู่ข้างใน นะ จากการศึกษาเขาบอกว่า เมล็ดของเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาไป ทำเป็นยาระบาย หรือว่าทำเป็นยานอนหลับ นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะเอาไป บด ทำเป็น ยาทาเกี่ยวกับโรคผิวหนัง นี่ฮะชุมเห็ดเทศถือว่ามีประโยชน์เยอะแยะเลย นะ ส่วนวิธีการใช้เรื่องการใช้นะก็ต้องไปศึกษาให้ดีนะ กับ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของ ยาสมุนไพรหรือว่า แผนโบราณนะ แต่จากการค้นคว้าหรือว่าอ่านตำรับตำราเขาก็บอกว่า ดิบ มีพิษเพราะฉะนั้นอย่ากินดิบนะเพราะจะเอาไป ใช้ประโยชน์นะในการทำเป็น ชาชงดื่มใน ยามค่ำคืนก่อนนอนหรือยาระบายเนี่ย ก็ต้องคั่วก่อน คั่วแล้วเอาไปบด นะแล้ว กรองเอาน้ำทำเป็นน้ำชา นี่แหละ ประโยชน์ของเขา ส่วนการที่จะเอาไปใช้เป็น ยาระบายโอ้ยไม่ใช่เป็นไอยาทาเกี่ยวกับเรื่องของโรคผิวหนังเนี่ย เอาไปบดแล้วก็ผสมกับ พวกน้ำมันพืช นะ แล้วเอาไปทาส่วนที่เป็น เกิดโรคผิวหนังตรงนั้น นี่แหละฮะนะ ประโยชน์ของเขาสุดยอดจริงๆเดี๋ยวไปดูต้นของเขาอีกทีหนึ่งนะ นี่ฮะต้นของเขาตอนนี้ หลังจากที่ออกดอกให้ชมสวยๆสีเหลืองๆสวยๆตอนนี้ ก็ออกเป็นฝักแล้วนะ ฝักเขาจะเป็นแบบนี้ นะ เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้คล้ายๆกับ ถั่วพูนะคล้ายนะ แต่ว่ามันจะเล็กและก็แข็งกว่า นะพอแก่แล้วก็จะเป็นสีดำอย่างนี้แล้วก็ข้างในมีเมล็ดสามารถที่จะ ปอกเอาเมล็ดได้เนี่ยแกะได้มาเมล็ดออกมาใช้แบบนี้นะ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะ แต่ว่าการที่เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์นั้นเราต้อง ศึกษานะคุณสมบัติให้ดี และที่สำคัญต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรหรือว่า แพทย์แผนโบราณ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ